เร็ว我现在那不碰啊。
เยอะก็มือสุดใหญ่ ทุกคน คือผมเข้าไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้นะ แต่ผมได้ออกละ
มันไม่อ่ะ
เบอร์ละ
อืมมันไม่
เดี๋ยวนะเบอร์มือใครเนี่ยไหนวะ
โยโยมเลียโย
เยอะซาเอา
อายุนมลีนมพี่ลิซ่าทงแล้วกูเลย
เลอะเจอพลาเลอะเหรอ
อ่า เออไม่นมาถ่ายหน่อยอย่ามาพี่เนี่ยโย
นั่นแหละ
คือโย โยนะ ลิโชวิโยสโก
คนก็ เขาจะให้อะไรผมก็ไม่รู้นะ มันเหมือนพันกับผ้าเหลืองมาเลยเป็นผ้ายันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาเนี่ยให้ผมนำไปให้ท่านหัวหน้าหมู่บ้านนะ เขาเป็นคนของท่านหัวหน้าหมู่บ้านจริงๆนะทุกคน สวัสดีครับผมไรเฟิลนะครับวันนี้ก็ ผมเนี่ยได้ออกมาจากเมืองลับแลแล้วนะคือ ผมเนี่ยออกมาก่อนนะค่อยมาเปิดคลิปทีหลังก็ตอนนี้ผมเนี่ยลงมาถึงตรงใกล้ๆหมู่บ้านแล้วนะคือตรงนี้อยู่ตีนเขาแล้วก็คนที่ช่วยผมเนี่ยก็ได้เดินทางกลับไปที่ประตูเมืองลับแลแล้วนะเขาก็ต้องรีบกลับนะไม่งั้นก็เขาเนี่ยอาจจะโดนสงสัยว่า เป็นคนช่วยผมเนี่ยให้ผมเนี่ยหลบหนีออกมานะ ก็ ผมเนี่ยออกมาแล้วก็ค่อยมาเปิดคลิปทีหลังนะทุกคน คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะตัดให้ดูนะช่วงที่ผมเนี่ยออกมา ทีแรกก็ เข้าไปข้างในก็ลำบากมากนะ โชคดีที่ว่าท่านคนนั้นเนี่ยมาช่วยผมไว้นะเขาเนี่ยเป็นคนใน หมู่บ้านนะเป็นคนเป็นลูกบ้านของ หัวหน้าหมู่บ้านเมืองลับแลนะทุกคนผมก็ ผมว่าท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยจะ น่าจะไปเล่าให้ท่านคนนั้นเนี่ยฟังนะแล้วก็ท่านก็อาจจะคิดว่าน่าจะเป็นผมนี่แหละเขาก็เลยช่วยผมออกมานะก็ผมเนี่ย ติดหนี้บุญคุณเขามากเลยนะ คือผมเนี่ยได้ ของมาด้วยนะคือเขาเนี่ยฝากของมาให้นำไปให้ท่านหัวหน้าหมู่บ้านนะผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะทุกคนดูมันเหมือนตะกรุดนะข้างในเนี่ยหนักมากเลย เขาบอกว่านำไปให้ท่านหัวหน้าหมู่บ้านแล้วก็ เขาแบบผมก็ไม่รู้ว่าให้ทำไมนะเขาอาจจะเป็นจดหมายหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน มันเป็นอย่างนี้เลยนะ ผมก็ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เลยนะก็ผมเนี่ยจะนำไปท่านให้นั่นให้ท่านหัวหน้าหมู่บ้านนะเพราะว่าท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยผมก็เป็นคนพาตัวออกไปอยู่ในบ้านร้างนะโอเค ก็ไปเดี๋ยวไปรับชมคลิปนี้กันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมเนี่ย จะต้องเดินทางกลับละก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
六六，我现在那不碰啊。
เยอะก็เหมือนสิใหญ่ ทุกคน คือผมเข้าไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้นะ แต่ผมได้ออกละ
那个碰不得来。
เยอะสิยะเอเออมาพงเยอะเยอะ เยอะมันใจใจ ไม่ผล
我们话讲里讲里，讲里哦，
เออ
有。
ไป ทุกคนไม่รู้ว่าผมเข้าไปนานแค่ไหนนะ แต่ว่า ทุกคนโชคดีที่ท่านคนนี้มาช่วยผมไว้นะผมก็ไม่รู้ว่า ท่านเนี่ยเป็นใครนะ ท่านเนี่ยได้ช่วยผมออกมา ด้านนอกนะก็ขอบคุณเขามากเลย ก็ท่านเนี่ยจะไปส่งผม ให้ถึงตรง ด้านล่างตีนเขาเลยนะแต่ว่าผมขอพักหน่อยคือผมเข้าไปเนี่ยประมาณสามวันได้นะทุกคนแต่ด้านนอกเนี่ยไม่รู้ว่า ผมเนี่ยเข้าไปนานเท่าไหร่นะ แย่มากเลยทุกคน ก็ คนในเมืองลับแลนี่ก็โหดร้ายเหมือนกันนะโอเคทุกคน ผมว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปหา ที่นั่งพักก่อนแต่ต้องหาที่ไกลๆจากประตูทางเข้าเมืองลับแลหน่อยนะ ไม่งั้นเนี่ย ทหารของชาววังเนี่ยอาจจะ มา ตามมาเจอพวกผมได้นะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ผมเนี่ย นั่งพักก่อนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปคุยกับท่านคนนี้ก่อนนะ ก็ผมเนี่ยขอบคุณเขามากนะแต่ผมเนี่ยยังไม่รู้จักเขาดีเลยเขาเนี่ยอาจจะเป็น คนของท่านหัวหน้าหมู่บ้านก็ได้นะ
เออ不能来，有人特别米啊，那么太个要，
อยู่มาไทยละ
嗯，
เดี๋ยวจะปล่อยซะก็
没有啊，
เดี๋ยวมา
哎，是不是有雷有雷么啊？
เดี๋ยว โอ้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
有那个呢？
เออ
嗯，不能来那个球
เออลีเอ เออเยเอ
，OK，
เอเออเย
嗯，那有是过啊，
แล้วก็
เออ
โอ้เลย อย่างเงี้ย
เอาแล้วช่วงไรนะ
เออ
อ๋อ 公有了，有里头呢，没有得那开呢，那公有了，没那么费这些了。แล้วเคยอยู่นะเลิกชุพนะเช้าก็ ลี
เนี่ยชี
ลีนายอยู่โคเลย
เยอะลินาบ้านลินายอ่ะ เออเนอะ พงเยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวมาใจอ่ะ
กุ้งเยอะกุ้ง
เดี๋ยวใจละขาย
กุ้งเยอะแล้วอย่าลีเดอร์มันนะพวกไม่อย่าเดินมันไหนนะ วง
เออ เยอะนะ กลัวผมกลัวมากเลย
อืมสามีเหรอแม่อยู่กินแล้วเนอะนะอยู่สามีเหรอโอ้บ่พงเลยนะแล้วเฉพาะนะ เมื่อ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 ไข่เดี๋ยว ใช้เช่า
เออนะ พงเออ คีนะเออมัน
โอเคนะ
ดังเยอะ
เอามาดังนะ
เออ
อ่าสุดาพูดเลย มันไม่อ่ะ
บ้าละ
อืมมันไม่
เดี๋ยวนะเบิ้มมาใครเนี่ยไหนวะ
โยโยมเลียโย
เยอะฟ้าเอา
อโยนมลีนมพี่ลิซ่าทงแล้วกูเลย
เลอะเชอพงลาเลอะเหรอ
อ๋อ เออไม่นมาถ่ายหน่อยอยู่มาพี่เนี่ยโย
นั่นแหละ
โย โยนะ ลิโชวิโยสโก
คนก็ เขาจะให้อะไรผมก็ไม่รู้นะ มันเหมือนพันกับผ้าเหลืองมาเลยเป็นผ้ายันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาเนี่ยให้ผมนำไปให้ท่านหัวหน้าหมู่บ้านนะ เขาเป็นคนของท่านหัวหน้าหมู่บ้านจริงๆนะทุกคน อันนี้นี่ลิปีเนอร์สโก
เออ
อ๋อ
哎呦呃呃车呢，鱼汤呀。
เออเยอะเยอะที่ใหญ่เยอะ เบอร์พงเนี่ย เยอะ เด้อเออ
อืม โอเคโอเคเยอะเยอะ เออเอาปล่อย
นั่นแหละ
เอาปล่อยของยายอยู่ นู่นเรียกคุณอะไรเดีย
เยอะ เยอะมาท้ายอ่ะ
มาไทยเหรอ
เออเออ
ลิวลิวเหรอ
ไป
ทำไมภาษาจีนยังมาเรียซ่านะถุงแล้ว ชุบพงลานเนาะ
เออ
ดิ
ทุกคนโอเคก็นั่งพักเสร็จแล้วคุยกับท่านเสร็จแล้วด้วย ก็ผมเนี่ยจะเดินทางกลับต่อเลยนะก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคือผมเข้าไปสองสามวันเนี่ยไม่ได้กินอะไรเลยนะแต่ถึงจะออกมาเนี่ยผมไม่รู้ว่ากี่ โทรศัพท์เนี่ยคือออกมาเนี่ยยังเหมือนเดิมนะคือเวลายังจับอยู่เลย คือแปลกมากเลยโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนนะ โอเคทุกคน เดินกลับมาแล้วนะ คือผมเนี่ยล้าไปหมดเลย ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเดินช้านะ ก็ ผมก็รู้สึกผิดนะที่เขาเนี่ยต้องมาช่วยผมเขาอาจจะ ต้องมา เป็นอะไรเพราะผมอีกคนหรือเปล่า เข้าไปสองสามวันเนี่ย คือ แปลกมากเลย ข้างในผมเข้าไปเนี่ย ผมมองอะไรแทบไม่เห็นเลยนะ เขาใช้มนต์คาถาอะไร หรือว่าวิชาอะไรแปลกๆหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน เขาทำให้ผมเนี่ยเขาไม่ได้เอาผ้าหรือว่าอะไรมาปิดตาผมเลยนะ แต่ว่าผมเนี่ยไม่สามารถมองเห็นข้างในได้เลยแต่รู้สึกว่าที่ที่เขาพาผมเข้าไปเนี่ย มันจะเป็น ยังไงอะคือมันมีคนเนี่ยคุยกันเยอะมากเลยแต่ว่าผมเนี่ยไม่สามารถที่จะมองใครเห็นสักคนเลยนะ โอเคทุกคนผมว่าเดี๋ยวลงไปถึงตีนเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะ มาเล่าเรื่องข้างในให้ทุกคนได้ฟังนะ ก็ทุกคน คือที่เข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ คือผมเนี่ย ถูกบังคับเข้าไปนะ คือผมเนี่ย ผมเข้าไปผมกลัวมากๆเลยโชคดีที่ว่าอยู่ดีๆเนี่ย ท่านคนเนี่ยก็ออกมาช่วยผมแบบผมจริงๆผมไม่รู้จักใครเลยนะข้างในเนี่ย และพวกผมเข้าไปเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยไม่รู้ว่าเขาใช้วิชาอะไรหรือเปล่านะ แต่ว่าลูกตาเนี่ย ผมว่ามันก็ลืมปกตินะ แต่ว่ามันแบบมืดตื้อเลยไม่สามารถที่จะ มองอะไรเห็นสักอย่างเลย เข้าไปเนี่ยคือน่ากลัวมากนะ ผมนึกว่าผมจะไม่ได้ออกมาแล้วนะทุกคน แล้วก็ไม่รู้ว่าคนที่ทางบ้านผมเนี่ยจะเป็นยังไงยังไงบ้างนะ คือท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยก็อยู่ในบ้านร้างนะไม่รู้ว่าจะมีใครนำพวกข้าวของเครื่องเครื่องกินเนี่ยไปให้กินหรือเปล่า แล้วก็ พวกหลานสาวของท่านเนี่ยต้องอยู่บ้านผมคนเดียวเนี่ยเขาจะอยู่ได้หรือเปล่านะ อยู่กับเด็กป่าอีกคนหนึ่งนะที่ผมเนี่ยได้พากลับไป แล้วพวกเขาเนี่ยจะ มีอะไรกินหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าพวกเพื่อนๆผมเนี่ยได้นำของไปให้เขากินหรือเปล่าเพราะผมเนี่ยไม่ได้ออกมานานขนาดนั้นนะ คือข้างนอกเนี่ยเหมือนจะแค่สองสามชั่วโมงนะทุกคนแต่ด้านในเนี่ย คือมันผ่านไปเป็นวันเลยนะสองสามวันได้เลย คือผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไปได้ยังไงนะ แล้วเข้าไปเนี่ยตั้งแต่ถูกบังคับเข้าไปเนี่ยรู้จักไอ้รู้สึกแบบแค่มีคนสัมผัสตัวนะทุกคนแต่ว่ามองอะไรเนี่ยไม่เห็นสักอย่างเลยนะ ก็โอเค ผม จะคุยกับ ท่านที่ช่วยผมต่ออีกนิดหนึ่งนะท่านเนี่ยก็นั่งรอผมอยู่ด้านบนนี้นะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงตรงด้านล่างแล้วนะ ก็ถ้าได้ยินเสียงอะไรเนี่ย มันก็ ไม่แปลกนะเพราะว่ามันใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะคือ กล้องเนี่ยมันสว่างมากเลย เนอะเนอะมาไทยอ่ะ
เอออยู่มาไทยอ่ะ
เออจะบอกว่าจ่อ
เออ
เดี๋ยวมาไทยอ่ะเดี๋ยวนะสวีอังมี这个
อ๋อ อยู่อยู่มาไทยแล้ว
เออเดี๋ยว เดี๋ยวนะ แล้วโอ มา พี่เนย
เออไม่ทำไม
ทุกคนก็ท่านเนี่ยกลับแล้วนะก็ เดี๋ยว ผมจะส่งท่านตรงนี้นะ
เอออยู่ไทยเหรอ
เออ อยู่ไทยกี่อ่ะ
เออ
เออจะบ้าจ้ะ
เออ
ทุกคนท่านหัวหน้าท่านไม่ใช่ท่านหัวหน้าเป็นเพื่อนของท่านหัวหน้าหมู่บ้านนะ ก็ได้เดินทางกลับไปแล้วนะ ก็ผมเนี่ยก็จะนั่งพักตรงนี้ก่อนแล้วก็ จะเดินทางกลับเลยนะ คือเหนื่อยมาก เบอร์จ้อ ผมเนี่ยนึกว่า จะไม่ได้กลับออกมาแล้วนะ คือไปด้านไหนเนี่ย คนเขาเนี่ยพูดกัน หลายภาษามากเลยนะ บางภาษาเนี่ยผมก็ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้วแบบบางภาษาเนี่ยผมฟังไม่ออกสักคำเลย แล้วเขาก็เถียงอะไรกันก็ไม่รู้นะอยู่ ด้านในอ่ะ เหมือนเขาจะ ผมคิดว่าผมอาจจะได้เข้าไปในวัง ของคนลับแลแล้วนะแต่ว่าไม่สามารถที่จะ มองอะไรเห็นนะแต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็ ท่านที่ท่านคนเนี่ยเพื่อนของท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ย ก็มาช่วยผมพอดีเลย อยู่ดีผมมองเห็นนะก็เจอท่านอยู่ตรงแบบอยู่ต่อหน้าเลยนะ ท่านก็รีบพาผมเนี่ยหนีออกมาเลย ก็ก่อนจะออกมาได้เนี่ยก็ลำบากมากนะ ต้องคอยหลบคนมากมายเลย ไม่งั้นเนี่ยอาจจะถูกจับตัวได้นะ ก็ถ้าถูกเจอตัวเนี่ยก็อาจจะถูกส่งกลับไปในราชวังเพื่อรับโทษอีกครั้งนะ เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเค้นหนักนะทุกคน แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้พูดอะไรออกไปเลย คือเขาเนี่ยเหมือนจะรอสืบไต่สวนอยู่หรือเปล่า และท่านคนเนี้ยก็ มาช่วยผมพอดีเลยนะ โอเคทุกคน ผมเนี่ยจะต้อง ขอตัวเดินทางกลับแล้วเพราะว่าผมเนี่ยหิวมากน้ำก็ไม่ได้อาบเข้าไปข้างในเนี่ย นอนก็ลำบากนะทุกคนคือด้านในเนี่ยมันเย็นมากๆเลย ผมจะบ้านะเข้าไปข้างในเนี่ย เข้าไปเนี่ยเสื้อผ้าก็มีแต่บางๆแล้วก็อากาศเนี่ยดันหนาวนะ แล้วก็ไม่มีอะไรให้พวกผมให้ผมเลย เขาจับผมไป มัดเอาไว้อยู่ตรงไหนผมก็ไม่แน่ใจอยู่ด้านในอ่ะมัดผมเอาไว้อ่ะ แต่ว่าผมมองอะไรไม่เห็นเลยแต่ว่าได้ยินเสียงคุยอาจจะเป็น นักโทษข้างในหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน ผมคิดว่าอาจจะเป็นนักโทษนะ ที่แบบถูกขังเอาไว้แล้วผมเนี่ยถูกจับไปขังรวมด้านในนะ แต่ผมก็ยังงงอยู่เลยว่าเพื่อนของท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยมาช่วยผมได้ไงนะ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยใช้วิธีไหนกันแน่นะ โอเคเดี๋ยวเดินทางกลับดีกว่าวันนี้อากาศร้อนมากนะทุกคน โอเคทุกคนผมเนี่ยกลับมาถึงตีนเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดินไปนิดเดียวเนี่ยคือถึงหมู่บ้านแล้วนะ ก็ ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะที่ผมเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยเป็นห่วงนะผมเนี่ยต้องขออภัยจริงๆ คือผมเนี่ยอยากจะหนีนะแต่ว่าผมไม่สามารถที่จะหนีได้นะ ผมว่าผมไม่น่าจะหนีพ้นนะ แล้วเขาเนี่ยบังคับเขามีมีดเขามีอะไรส่วนผมเนี่ย จะไปทำคนในราชวังในเมืองลับแลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องนะ มันอาจจะส่งผลให้ผมเนี่ย อาจจะ ต้องสูญเสียชีวิตไปจริงๆก็ได้นะ ผมก็ไม่กล้าสู้นะ เพราะว่า คนในราชวังเนี่ยผมว่าต้องมีอาคมนะมีดธรรมดาแบบชาวบ้านธรรมดาแบบผมเนี่ยผมว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรคนในราชวังในหมู่ในเมืองลับแลได้หรอกนะ แล้วมีอะไรก็ เขาเนี่ยผมว่าเขาก็น่าจะมีอาคมเขา ถึงผมหนีไปเนี่ยผมว่าเขาก็ตามผมเจออยู่ดีนะ แต่ถ้าผมเนี่ยเข้าไปในหมู่บ้านนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเนี่ย จะกล้าตามลงมาหรือเปล่าถ้าตามลงมาจริงๆเนี่ยผมก็จะเตรียมตัวรับมือนะผมก็จะต้อง พาแบบพาพวกสาวลับแลคือหลานสาวของท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ย ต้องพาไปซ่อนตัวที่อื่นก่อน ผมก็ ต้องไปซ่อนผมก็ไม่รู้จะไปซ่อนที่ไหนนะ ผมก็ ต้องคิดเผื่อเอาไว้ก่อน ว่าถ้ามันเขาเนี่ยตามมาออกมาจริงๆเนี่ยผมเนี่ย จะไปหลบที่ไหนนะ อาจจะต้องไปอยู่ในวัดนะทุกคนถ้าไปอยู่ในวัดเนี่ยเขาอาจจะ ไม่กล้ามาบุกรุกข้างในวัดก็ได้นะ เป็นประสบการณ์ที่แย่มากเลยทุกคน การเข้าไปในเมืองลับแลแบบนี้นะมันเป็นอะไรที่แย่มากนะ ถ้าเข้าไปเที่ยวกับถูกจับบังคับเข้าไปเนี่ย มันคนละฟิลกันเลยนะทุกคน มันทั้งน่ากลัวแล้วก็ แบบ ตอน รู้ว่าเหมือนใกล้จะตายเนี่ยในหัวเนี่ยนึกถึงแต่สิ่งที่แบบ เป็นอดีตนะแบบหน้าพ่อแม่หรือว่าหน้าคนที่รู้จักหน้าคนที่เรารักนะทุกคน โอเค ผมเนี่ยคงต้องขอตัวกลับบ้านแล้วแหละ ก็ก่อนจะจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ